สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะเคยเห็นไมตี้ สายพานราวลิ้นขาดมาแล้วน่าจะเคยลงให้ดูแล้วแหละแต่นานแล้วจำไม่ได้ วันนี้มาดูไทรทันบ้างนะครับ ไทรทันนี่นะเครื่องยนต์ สี่ ดี ห้าสิบหก สายพานราวลิ้นขาดมาดูกันว่าความเสียหายความพังพินาศเนี่ยมันไปถึงไหนนะครับสำหรับท่านที่ใช้ไทรทันดูไว้นะแล้วคันนี้เนี่ยจะบอกว่าลูกค้าเพิ่งไปเปลี่ยนสายพานไทมิ่งมาประมาณสี่เดือนนะครับไม่รู้ว่ามันขาดได้ยังไงนะบอกว่าเปลี่ยนมาใหม่แล้วทั้งชุดทั้งสายพานราวลิ้นแล้วก็สายพาน balancer แล้วก็ลูกรอกก็เปลี่ยนด้วยนะครับราคาก็ประมาณเกือบเกือบหมื่นแต่ว่ามันขาดนะไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรแต่ผมพอจะเดาได้ว่ามันมีชิ้นส่วนอยู่ชิ้นส่วนหนึ่งถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์หล่อลื่น เอส เค ซิกซ์ วางใจคุณภาพวางใจ เอส เค ซิกซ์ อ่าสำหรับไททันคันนี้นี่นะ มาดูสายพาน ไทมิ่งเส้นหลักใช่ไหมที่ขาด นี่ ยาวเป็นงูเลย นี่นะขาดพังพินาศหมดนะครับ สำหรับไททันเนี่ยส่วนมากนะส่วนมากเลยจะเจอสายพาน balancer เส้นข้างในเนี่ย จะชอบขาดก่อนหรือไม่ก็ฟันหลอนะครับเครื่องยนต์ก็จะมีอาการที่ว่าสะบัด เหมือนเดินไม่ครบสูบ แบบโยกแรงอะไรเงี้ยขับแปดสิบก็สั่นทั้งคันเท่าที่เคยเจอนะครับแต่คันนี้เนี่ย สายพานไทมิ่งเส้นหลักเนี่ยขาดแล้วก็ดับกลางอากาศเลยแล้วก็ไปย้ำสตาร์ทมันด้วยนะครับ สำหรับความเสียหายที่มักจะเกิดขึ้นกับรถยนต์ไททันนะทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดสายพานไทมิ่งเส้นหลักขาด หัวลูกสูบก็จะวิ่งขึ้นมากระแทกวาล์วนะพอกระแทกวาล์วเสร็จปุ๊บไอ้นี่แตก นี่ กระเดื่อง กระเดื่องวาล์วขอดูตัวดีๆหน่อยที่ช่างหมู เนี่ยตัวที่แตกหักครึ่งเลยเห็นไหมเบี้ยวด้วย หักเละเทะไปหมด นี่ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ นี่ดู นี่ นี่คือของเขานะครับแท้นะ พอ มาชนปุ๊บกระเดื่องหักส่วนมากเขาจะ save วาล์วนั่นแหละนะไททันไม่เหมือนไมตี้ไมตี้ถ้าขาดปุ๊บคือเปิดฝาสูบสถานเดียวนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยลองทดสอบดูแล้วเพลาราวลิ้นตัวเก่าเนี่ยนะ น่าจะมีอาการคดนะครับเพราะว่า เราไม่ใส่กระเดื่องวาล์วเรายึดแค่ประกับแคมเข้าไปเนี่ยแล้วก็เอามือหมุน หมุนอย่างเงี้ยนะเรายึดให้แน่นเสร็จพอหมุนเสร็จปุ๊บ มันฝืดนะครับเหมือนกับมันคดอะแล้วก็ตัวประกับราวลิ้นมันก็มีมีร้าวด้วยนะไหนขอดูตัวที่ร้าวหน่อยสิตัวไหน ตัวที่มันร้าวอะประกับ มีรอยร้าวด้วยหนึ่งตัวนะครับแล้วที่สำคัญไม่แยกขายซะด้วย อ้าวนี่ หูเห็นไหม ขาดเลยเบี้ยวเห็นไหม นี่ ร้าวเลยนะครับ ของแท้ไม่แยกขายมาทั้งฝาสูบ จำเป็นจะต้องหาของเทียบใส่นะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ว่าเอาเพลาราวลิ้นตัวใหม่เพลาราวลิ้นเนี่ยผมใช้เป็นใหม่แท้นะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่ มันคดทั้งฝั่ง ไอ ดี และไอเสียจะลองดูว่า เราติดตั้งเพลาราวลิ้นใหม่เข้าไปแล้วก็เพลาราวลิ้นใช้ประกับใหม่ด้วยเนี่ยมันจะคล่องหรือเปล่านะเดี๋ยวลองขันเข้าไปแล้วก็ลองหมุนหมุนดูนี่นะเอามือหมุนดู ถ้ามันคล่องก็คือผ่านนะครับ สำหรับวิธีการตรวจสอบ แคมชาร์ปนะทั้งไอดีไอเสียนะครับ เราถอดตัวกระเดื่องวาล์วออกให้หมด ลูกเบี้ยวมันจะได้ไม่ไม่ติดขัดนะแล้วก็ใช้มือเปล่าๆเนี่ยหมุนดูอ้าวช่างวิวหมุนดิ อันนี้คือตัวใหม่แล้วนี่นะ ระวังนะตะกี้เลือดเลย ฝาสูบบาดโคตรคม เนี่ยมันจะมีรอบแบบ ตึงเสมอกันนะครับแต่ว่าเพลาราวลิ้นเส้นเก่า เส้นที่ โดนวาล์วกระแทกเนี่ยนะเนี่ยเส้นเนี้ย มันจะมีช่วงหนักแล้วก็ช่วงติดพอหมุนหมุนไปปุ๊บติดเลย แข็งโป๊กเลยเดาว่าน่าจะคดนะครับถ้าคดแล้วอย่า อย่าไปซ่อมอย่าไปฝืนใช้เราเปลี่ยนดีกว่านะเดี๋ยวใช้ใช้ไปแล้วเพลาราวลิ้นมันจะขาดนะครับ อันตรายนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไทรทันนะสำหรับไทรทันเลยนะครับ มันจะลักษณะเดียวกับ Ford Ranger นะ ลักษณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีการ overheat นะครับ มักจะต้องดู main เพลาราวลิ้นด้วยนอกจากถ้าเกิดว่าสายพานราวลิ้นขาดนะถ้าเกิดมีการ overheat ก็ต้องดูดู main ด้วยนะ อย่าให้มันติด ถ้าเกิดว่า main เพลาราวลิ้นมันคดเนี่ยก็ต้องปรับ main เพลาราวลิ้นใหม่ด้วยนะครับอันนี้ ติดตั้งเพลาราวลิ้นไปแล้วเนี่ยหมุนคล่องนะ ไม่มีแบบรอบแบบตึงมือหนักเลยตอนแรกมันมีแบบหมุนเข้าไปปุ๊บมีติดสะดุด หมุนไม่ไปอะไรเงี้ยนะอันนี้คือหมุนได้นะตามปกติของเขาแล้วนะครับก็เหลือแค่ขั้นตอนประกอบ สำหรับวิธีการตรวจสอบวาล์วนะครับตรวจสอบวาล์วว่าวาล์วเนี่ย มีปัญหาหรือเปล่า อย่างเวลา โดนลูกสูบกระแทกเนี่ยวาล์วมัน คดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช้ตรวจสอบได้สำหรับรถทุกรุ่นเลยนะครับ วิธีการทดสอบวาล์วอ่าช่างวิว เราหมุนหัวลูกสูบให้หลบก่อนนะแล้วก็เคาะที่วาล์วเอาเคาะ ถ้าเกิดว่ามันแบบดังป้อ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 งเนี่ยนะ แสดงว่าวาล์วไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันมันแข็งมันตึกตึกอ่ะ มันจะ แข็งนะครับมันจะแข็งแบบ ไม่ให้ตัว เป็นไปได้ว่าวาล์วอาจมีอาการคดแต่ว่าเราจะต้องหมุนหัวลูกสูบให้หลบด้วยนะ หมุนหัวลูกสูบให้หลบวาล์วนะครับเดี๋ยวจะงงนะแต่คันนี้เนี่ยทำการทดสอบแล้วทดสอบแบบยังไงช่างวิว นี่นะ เนี่ยมันจะยินเสียงอย่างเงี้ยป้อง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 อย่างนี้นะ ทำการทดสอบแล้วก็คือ วาล์วเนี่ยรอดไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเพลาเราลิ้นไม่รอดแล้วก็กระเดื่องวาล์วไม่รอดนะเดี๋ยวจะให้ช่างประกอบนะครับ ประกอบให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้ดีๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันติดติดหรือไม่ติด
A few minutes later.
เอาประกอบเรียบร้อยดีนะ เรียบร้อยหมดทุกองค์ประกอบแล้วนะครับ มาร์กตรงตั้งวาล์วเรียบร้อย คันนี้ไม่ได้เปิดฝาสูบนะต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าเช็คแล้ว วาล์วไม่ได้รับความเสียหายส่วนมากไทรทันจะเป็นอย่างนั้นนะครับจะ save วาล์วแต่ว่ากระเดื่องเนี่ย เสียหายแตกแล้วก็เพลาราวลิ้นนะครับมีอาการคด ส่วนมากมันจะไม่ค่อยคดหรอกถ้าไม่ไปย้ำสตาร์ทมันนะนะ ก็เวลาถ้าเกิด เราจะ ติดตั้งจะทดสอบเพลาราวลิ้นก็ดูดีๆนะครับถ้ามันไม่ดีมันคดก็เปลี่ยนซะเดี๋ยวเพลาราวลิ้นจะขาดในอนาคตนะมาเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเงียบไหมเอาช่างหมูสตาร์ท นี่ เดินนิ่งนะ เร่งเครื่องสักหน่อยดิ โอเคพอ สตาร์ทติดง่ายนะเสียงก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ไทรทันนะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ชุดสายพาน timing เนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนสองตัวนี้ด้วยนี่นะ ตัวนี้สำคัญสปริงกับตัวนี้ ตัวเป็นไฮดรอลิกดันสายพาน นี่นะ ต้องเปลี่ยนคู่กันตลอดนะครับสำหรับไทรทัน นะเพราะว่าหนึ่งแล้วไทรทันเนี่ยมันแตกต่างจากวีโก้ตรงไหน วีโก้เนี่ยเขาใช้สายพานเนี่ยขับแค่ลูกรอกตัวเดียวจากลูกรอกปั๊ม มาหา แคมแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าของไทรทันเนี่ยมันคล้องเยอะมากเลยคล้องไปคล้องมาคล้องไปคล้องมาถ้าเกิดว่า ตัวไฮดรอลิกยันเนี่ย หมดสภาพ มันไม่มีแรงถีบแล้วหรือว่า สปริงเนี่ยมันเสื่อมเนี่ยอาจจะทำให้สายพานเนี่ยมีปัญหากระโดดข้ามสายพานขาดอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ ผมเดาว่าคราวที่แล้วเขาอาจจะไม่เปลี่ยนตัวนี้ก็ได้ไม่รู้นะแต่ว่าคราวนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับแล้วก็ ของที่ร้านเนี่ย ส่วนมากนะที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่ส่วนมากทุกคันเลยไม่เคยมีปัญหาก่อนระยะ นะก็คือประมาณสักแสนโล แปดหมื่นถึงแสนโลเขาก็จะเปลี่ยนทิ้งไม่เคยขาดก่อนกำหนดสักทีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังไว้ก็คือสายพานไม่ได้คุณภาพสายพานของเทียมของเลียนแบบแล้วก็สายพานที่เก็บค้างสต็อกไว้นานๆนะครับจะเป็นปัญหาทำให้สายพานราวลิ้นเนี่ยอาจจะขาดได้ไวกว่าปกตินะครับ หัวใจสำคัญก็คือนอกจากสายพานแท้แล้วก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ครบลูกรอกแล้วก็ตัวยันสายพานพวกนี้นะเปลี่ยนให้ครบให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อย่างพวกลูกรอกพวกนี้นี่นะ เนี่ย ตัวไม่กี่บาทก็เปลี่ยนมันไปเถอะนะครับเคยเห็นเหมือนกันบางคนเขาเปลี่ยนแต่สายพานลูกรอกไม่เปลี่ยนผมก็ แล้วแต่นะครับก็คือต้องแบกรับความเสี่ยงเองนะ แต่ส่วนมากเนี่ยจะแนะนำให้เปลี่ยนแบบนี้ยกชุดดีกว่าจะสบายใจกว่านะครับคันนี้ก็จบนะไม่ต้องเปิดฝาสูบเปลี่ยนแค่ พวกกระเดื่องวาล์ว แล้วก็ที่มีเพิ่มขึ้นมาเป็นมูลค่าแพงๆก็คือเพลาลิ้นฝั่งไอดีแล้วก็ไอเสียนะครับมันโคตร แพงมากตัวนี้สอง สองชิ้นนี้ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับแล้วก็ จำไว้ถ้าเกิดว่า รถที่ใช้สายพาน timing นะ ไปศึกษาข้อมูลศึกษาดูดีๆว่ารถตัวเองเนี่ยต้องเปลี่ยนสายพานที่อายุเท่าไหร่อย่างวีโก้ก็แสนห้าไททันก็ประมาณสัก แปดหมื่นถึงแสนหนึ่ง safe safe นะครับ โคโลราโดก็ประมาณสักแสนหนึ่งนะ ให้มาเปลี่ยนได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้ามันลากระยะทางหรือว่า เราไม่รู้ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแบบสายพาน timing ขาดแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือรถ มือสองนะครับ ไม่ว่าเขาจะไมล์มาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนี้คือมันมีวิธีที่เขากอไมล์ได้เขากอไมล์ถอยหลังได้แล้ว สายพานราวลิ้นเนี่ยมันจะไม่ตรงตามระยะถ้าเกิดว่าเราซื้อเลือกใช้พวกวีโก้หรือว่าไททันหรือว่าโคโลราโดที่มันมี สายพานราวลิ้นเป็นตัวขับเครื่องยนต์เนี่ยก็แนะนำให้มา reset ใหม่ดีกว่านะเปลี่ยนใหม่ให้ออกให้หมดเลยเพราะว่าจะได้ใช้กันได้ยาวๆใช้แบบสบายใจนะครับไม่ต้องมาระแวงว่าเอ๊ะขับไปจะไปขาดวันไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารถเขาก่อไมล์มาไหมแล้วก็ไปเปลี่ยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่มาเริ่มต้นที่เราดีกว่าก็พวกของเหลวทั้งระบบพวกสายพานราวลิ้นสายพานพัดลมข้างนอกอะไรเงี้ย เรา service ได้เราทำได้ก็ทำไปดีกว่านะครับป้องกันไว้เพราะว่าถ้ามันขาดมาทีนึงเนี่ยก็หมดหลายบาทคันนี้ก็หมดเป็นหมื่นนะครับอันตราย โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ